เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว
มาไหมครับเสียง
ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน
นะอยู่ข้างบนนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับการรายงานสถานการณ์โรคฝีดาษวานร ประจำวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ดิฉันแพทย์หญิงสุมณีวชรศิลป์
อืม
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรค
นะ มาดู 100ที่ห้องปิดอะ
เป็นผู้ดำเนินรายการ และผู้ที่จะมาอัปเดตสถานการณ์โรคฝีดาษวานรวันนี้ คือท่านโอภาส การย์กวินพงศ์ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค กราบเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยง และพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่ทำหน้าที่โฆษกวันนี้นะครับ คุณหมอสุมณีนะครับ ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนครับ จากการที่มีการแถลงข่าวเรื่องของผู้ป่วยโรคฝีดาษวานร
โอเคอยู่
หรือฝีดาษลิงเมื่อวานที่เป็นรายแรกของประเทศไทย
ฮะ
ซึ่งเป็นประเทศที่ 66 ของทั่วโลกที่พบผู้ป่วยรายนี้หลังจากที่มีการระบาดในระลอกนี้มา 2 เดือนกว่านะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารายงานความคืบหน้า และก็ชี้แจงรวมทั้งขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับในหลายเรื่องซึ่งเมื่อวานก็ได้ ฝากประเด็นบางอย่างเอาไว้นะครับงั้นผมขออนุญาตรายงานความคืบหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ประการแรกครับอย่างที่นำเรียนเมื่อวานว่า คณะผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลกในเรื่องของภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข ได้มีการประชุมหารือกันเป็นครั้งที่2หลังจากประชุมเมื่อครั้งที่แล้วไปเมื่อหลายเดือนก่อนก็ยังไม่ประกาศภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขนะครับสำหรับเมื่อวานก็มีการประชุม ในเบื้องต้นนะครับทางคณะผู้เชี่ยวชาญก็มีความเห็นว่าโรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรในขณะนี้ยังไม่เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศที่เรียกว่า Public Health Emergency with International Concern นะครับ ก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับหลักเกณฑ์กว้างๆทั่วๆไปก็คือโรคอะไรที่จะเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขก็จะต้องเป็นโรคที่มีความรุนแรง โรคที่มีความสามารถในการแพร่ระบาดติดต่อกันได้ง่าย ที่จำเป็นจะต้องจำกัดการเดินทางของประชาชนทั่วโลกนะครับซึ่งถ้าดูตาม ลักษณะของโรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรดังที่ทราบนะครับว่าความรุนแรงไม่ได้มากนัก การติดต่อก็ไม่ได้รุนแรง หลังจากมีการระบาดมา2เดือนก็พบผู้ป่วย ประมาณ 14,000 กว่ารายเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะหายได้เองนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับ ประการที่2นะครับจากเมื่อวานที่ได้รายงานว่ามีชายชาวไนจีเรีย ที่มีลักษณะมีตุ่มขึ้นตามตัวแขนขาอวัยวะเพศ แล้วก็ตรวจพบเชื้อฝีดาษวานรที่มีการยืนยันในห้องปฏิบัติการ2แลบ 2ห้องปฏิบัติการ รวมถึงคณะ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิชาการตามพรบโรคติดต่อนะครับได้ยืนยัน ในข้อมูลระบาดวิทยาและก็ผลแลบนะครับ ผู้ป่วยรายนี้นะครับได้มีการตรวจสอบและก็ติดตามโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็ทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ตามข้อมูลที่เรามีนะครับพบว่าเขามาจากเมืองอาบูจา ประเทศไนจีเรียนะครับให้ข้อมูลตอนเข้าประเทศไทยว่าจะมาเรียนภาษาที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ก็ไม่ค่อยปรากฏข้อมูลนะครับว่าเขาไปทำกิจกรรมหรือไปเรียนอะไร หลังจากที่เจ้าหน้าที่ติดต่อไปก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับลักษณะไม่ค่อยเหมือนนัก ท่องเที่ยวทั่วๆไป ที่เวลาเป็นโรคอะไรส่วนใหญ่ก็จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงมีพฤติกรรมหลบหนี อันนี้เห็นชัดเจนนะครับติดต่อเจ้าหน้าที่หลายครั้ง ก็หลบเลี่ยงนะครับ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดนะครับได้ทราบว่าพบสัญญาณมือถือของเขาแถวแถวจังหวัดชายแดนตาม รูปที่เห็นนะครับงั้นนักท่องเที่ยวรายนี้น่าจะ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดา น่าจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการหลบหนีในประเทศไทย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในรายละเอียดต่อไปก็คงขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เป็นผู้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเพราะรู้สึกว่าประการนี้น่าจะมี เหตุการณ์อื่นหรือกฎหมายอื่นที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับก็ขออนุญาตรายงานสถานการณ์เบื้องต้น ของผู้ป่วยรายนี้ผู้ติดเชื้อรายนี้เบื้องต้นนะครับและคงต่อไปคงเป็น หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องติดตามซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคก็ร่วมกับทางหลายหน่วยงานนะครับทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่ภูเก็ตส่วนกลางแล้วก็ที่จังหวัดชายแดน รวมทั้งข้อมูลที่เราได้ เข้าใจว่า อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับอาจจะหลบหนีผ่าน ช่องทางธรรมชาติตรงชายแดนไปเราก็ขอความร่วมมือ ไปยังกระทรวงต่างประเทศให้ประสานไปยังจังหวัดชายแดนที่คาดว่าเขาจะหลบหนีไปเพื่อติดตาม ป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดต่อไปนะครับรวมทั้ง หน่วยงานในท้องถิ่นจังหวัดที่ติดกันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสระแก้ว นะครับก็จะมีการประสานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฝั่งตรงข้ามเพื่อติดตามผู้ติดเชื้อรายนี้ต่อไปนะครับก็ส่วนในรายละเอียดผู้ที่เกี่ยวข้องคงมานำเสนอต่อไปนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโรคนี้ ไม่ได้เป็นโรคติดต่ออันตราย ในตามกฎหมายของประเทศไทยจากการ แนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะครับประกาศให้โรคนี้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง เป็นมาตรการสำคัญที่เราทำก็คือจัดระบบเฝ้าระวัง ให้ความรู้แล้วก็ติดตามดูว่าจะมีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นไหมนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างกรณีรายนี้เราพบผู้ป่วย นะครับหรือผู้ติดเชื้อสิ่งที่เราต้องดำเนินการเพิ่มเติมก็คือค้นหาผู้ป่วย ผู้สัมผัสและก็ผู้ป่วยเชิงรุกก็จะคล้ายคลึงกับโรคโควิด -19 แต่เนื่องจากความรุนแรง ความสามารถในการระบาดของโรคนี้จะค่อนข้างต่ำกว่าน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่เราทำก็จะไม่ได้มีการกักตัวแบบเข้มข้นแต่จะใช้สิ่งที่เรียกว่าการ close observation คือสังเกตอาการของผู้ที่สัมผัสหรือผู้ที่มีความเสี่ยงอย่างใกล้ชิดนะครับติดต่อสอบถามตรวจทางห้องบริการเป็นระยะจนกว่าจะพ้นระยะฟักตัวของโรค ซึ่งจะใช้ระยะเวลา 21 วันนะครับจะต่างกับ โรคโควิด -19 ที่เราใช้ 14 วันนะครับจากการสอบประวัติเบื้องต้นนะครับพบ ผู้ที่ต้องสงสัยในสถานต่างๆเนี่ยแล้วเราดำเนินการคัดกรองเชิงรุกซึ่งดำเนินการโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตนะครับก็จะมีสถานบันเทิง2แห่งที่ผู้ป่วยผู้ติดเชื้อรายนี้เนี่ยเข้าไป ใช้บริการก็จะมีการคัดกรองโดยดูจากอาการไข้ไอเจ็บคอหรือมีตุ่มขึ้น นะครับเราคัดกรองไปทั้งหมด142รายพบที่มีอาการไข้เจ็บคอปวดตามตัว6รายนะครับ ทั้ง6รายก็ยืนยันว่าไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยแล้วก็ส่งตรวจหาเชื้อแล้ว5รายนะครับไม่พบเชื้ออีกรายหนึ่งเนี่ยไปต่างประเทศแล้วส่วนที่เหลือไม่มีตุ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในมาตรการก็คือจะต้องติดตามอาการเขาจนครบ21วันอันนี้เป็นอันแรกนะครับ ประการที่2ก็ทางจังหวัดภูเก็ต นะครับหรือจังหวัดอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็จะต้องค้นหาเชิงรุกเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีอาการผื่นมีตุ่มผิวหนัง รวมทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่สงสัย ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับก็จะต้องมีการสุ่มตรวจก็คือจะต้อง ซักข้อมูลย้อนหลังกลับไป ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับตั้งแต่1 มิถุนายนจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีคนไข้ที่มารับบริการรายใดที่มีผื่นขึ้นหรือได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งขณะนี้อยู่การรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็สุ่มเก็บตัวอย่างตรวจนะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับมีทั้งหมด183รายแต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่า183รายนี้เป็นผู้สัมผัสนะครับอันนี้เป็นมาตรการในการค้นหาเชิงรุกย้อนหลังจากคนที่มีอาการต้องสงสัยนะครับหรืออาการเข้าได้เพื่อยืนยันแล้วก็ค้นหาผู้ป่วยให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ขออนุญาต2อันนี้แตกต่างกันนะครับ ประการต่อไปก็คือค้นหาผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับจากประวัติที่เราได้ รวมทั้งหมด33รายทั้งหมดนะครับไม่มีอาการป่วยนะครับก็จะมีตั้งแต่ที่พักอาศัย สถานพยาบาลที่เขาไปรับการรักษา ยานพาหนะ แล้วก็ในชุมชนในโรงแรมในร้านต่างๆที่เขาไปพบปะด้วยนะครับก็ส่วนใหญ่ไม่มีอาการนะครับแล้วก็การตรวจทั้งบริการก็ไม่พบเชื้อบางรายก็อยู่ระหว่างรอผลตรวจนะครับทั้งหมดก็มี19รายเช่นเดียวกันครับทั้งหมดก็ จะต้องมีการ สังเกตอาการอย่างใกล้ชิด19รายนี้เป็นผู้ที่ดูเหมือนมีประวัติเสี่ยงสูงที่เหลือ อีก14รายนะครับก็ถือว่าไม่มีความเสี่ยงก็ให้สังเกตอาการภายใต้การสังเกตอาการของเจ้าหน้าที่จนครบ21วันเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดำเนินการไปนะครับ ประการต่อไปครับนอกจากการค้นหาผู้เสี่ยงสูง แล้วก็ค้นหาเชิงรุกนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจทั้งบริการนะครับกรมควบคุมโรคก็ได้มีการยกระดับการเฝ้าระวังเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะการส่งตรวจหาเชื้อในชาวต่างชาติในสถานพยาบาลในคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือคลินิกสุขภาพทางเพศนะครับถ้ามีผู้ต้องสงสัย นะครับมีตุ่มมีผื่นลักษณะเข้าได้หรือมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่อธิบายไม่ได้ ก็ให้ มาใช้บริการนะครับจะมีการชี้แจงผ่านระบบ video conference ทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับอันนี้เดี๋ยวจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับซึ่งดำเนินการไปแล้วนะครับ ประการต่อไปนะครับคำแนะนำของพี่น้องประชาชนนะครับก็คงย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโรคฝีดาษวานร ติดจากการสัมผัสอย่างใกล้ชิด ที่เรียกว่า close contact ไม่ได้ติดต่อกันง่ายๆทางเดินหายใจ นะครับหรืออื่นใดนะครับการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ติดเชื้อหรือผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่โดยสุขอนามัยก็ควรหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีตุ่มมีหนองถ้าสงสัยก็ให้พบเจ้าหน้าที่เพื่อรับการตรวจรักษา การล้างมือบ่อยๆยังเป็นมาตรการป้องกันโรคที่ดีนะครับและหากมีอาการไข้เจ็บคอต่อมน้ำเหลืองมีตุ่มแดง ตุ่มน้ำหรือตุ่มหนองขึ้นที่อวัยวะเพศลำตัวแขนขาฝ่ามือฝ่าเท้าร่วมกับประวัติเสี่ยง ก็คือมีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับเดินทางจากต่างประเทศ มีกิจกรรมที่มีการรายงานผู้ป่วยฝีดาษวานร หรืออาชีพที่ต้องสัมผัสคลุกคลีกับคนที่เดินทางมามากหรือมีประวัติสัมผัสสัตว์ฟันแทะที่มาจากแอฟริกาก็ขอให้พบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยทั้งนี้ขอให้แจ้งประวัติเสี่ยงด้วยนะครับ ในกรณีพบผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรโดยเฉพาะทางต่างชาตินะครับแนะนำ ให้ไปพบแพทย์นะครับไม่ควรหลบหนีนะครับ เพราะการไปพบแพทย์ก็จะรับการวินิจฉัยรักษาและไม่แพร่เชื้อให้กับผู้อื่นนะครับ การหลบหนีจะเป็นการทำผิดกฎหมายของประเทศไทยนะครับจะมีมาตรการต่างๆที่จะดำเนินการต่อไป ถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือโรคนี้ไม่ติดง่ายนะครับและถ้าคนเราอย่างพวกเรา ประชาชนทั่วไปใช้ชีวิตพฤติกรรมแบบปกติ ความเสี่ยงแทบจะเป็นศูนย์นะครับขอไม่ต้องกลัวไม่ต้อง กังวลมากบางท่านก็ถามนะครับฉี่กระเด็นใส่จะติดเชื้อไหมคงไม่ติดนะครับเชื้อมันอยู่ตามตุ่มตามหนองนะครับแล้วต้องสัมผัสใกล้ชิดจริงๆนะครับถึงจะติด เดินเฉียดกันนี่ไม่ติดแน่นอนนะครับถ้าผมจะเปรียบเทียบอันนี้ติดยากกว่าโรคเอดส์ซะด้วยซ้ำนะครับนะซึ่งผมคิดว่าคนไทยคุ้นกับโรคเอดส์เพราะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อันหนึ่งความรุนแรงน้อยกว่าติดยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องกังวลนะครับ ดูเหมือนตุ่มมันจะดูน่ากลัวแต่เวลาตุ่มขึ้นภายใน2สัปดาห์ก็จะแห้งแล้วก็หายไปแล้วก็ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นนะครับขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่ง ส่วนผู้ป่วยรายนี้ ก็ได้มีมาตรการไป ทำความสะอาดฆ่าเชื้อในห้องที่เขาพักนะครับ อีกประการหนึ่งเราก็มีการตรวจสายพันธุ์ของเชื้อฝีดาษวานรหลักๆจะมี2สายพันธุ์ใหญ่ที่นำเรียนเมื่อวาน สายพันธุ์แรกเรียกว่าสายพันธุ์เวสต์แอฟริกาก็คือแอฟริกาตะวันตกสายพันธุ์นี้ความรุนแรง มีไม่มากและก็เป็นที่กำลังระบาดอยู่ อีกสายพันธุ์หนึ่งเรียกว่าเซ็นทรัลแอฟริกา หรือสายพันธุ์แอฟริกากลางสายพันธุ์นี้ส่วนใหญ่ระบาดอยู่ที่แอฟริกาความรุนแรงจะมากกว่านะครับ การระบาดในรอบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์แอฟริกาตะวันตก แล้วก็มีสายพันธุ์ย่อยก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับเนื่องจากมีผู้สื่อข่าวสอบถามมาว่าเป็นอย่างไรก็ขออนุญาตนำเรียนสั้นๆนะครับผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดมากเพราะว่าไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญมากนักแต่เป็นความรู้เอาไว้นะครับ มี2สายพันธุ์หลักๆก็คือ A กับ B ตอนนี้นะครับ แต่ในอนาคตแน่นอนครับเวลามันกลายพันธุ์มันก็จะมีสายพันธุ์ย่อยไปเยอะแยะนะครับสายพันธุ์ที่ระบาดในยุโรปเรียกว่าสายพันธุ์ B.1 ส่วนสายพันธุ์ของผู้ป่วยรายนี้เรียกว่า A.2 นะครับซึ่งสัมพันธ์กับสายพันธุ์ที่กำลังระบาดในอเมริกาอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเฉยๆนะครับผมไม่ได้แปลว่า ผู้ป่วยคนนี้ติดเชื้อจากอเมริกาหรือจากไหนนะครับเพราะยังไงก็ตาม ประวัติที่เขาให้เราถ้าจะได้แบบชัดๆแน่นอนก็ต้องพบตัวแล้วก็สอบถามซักประวัติอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ให้เป็นความรู้ไว้แล้วกันนะครับว่าคนนี้ของบ้านเราเป็น A.2 ไม่ได้เป็นสายพันธุ์ที่กำลังระบาดในยุโรปแต่เป็นสายพันธุ์ที่พบที่อเมริกาหรือที่อื่นๆนะครับ หมดแล้วนะครับโอเคครับครับก็ขออนุญาตสรุป สถานการณ์ของการดำเนินงานโรคของฝีดาษวานรนะครับโดยภาพรวมก็คือองค์การอนามัยโลก ยังไม่ประกาศให้โรคนี้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข ประการที่2ขณะนี้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุม ประการที่3ผู้ที่ติดเชื้อรายแรกนะครับ คงเป็น ระยะต่อไปคงให้ทางเจ้าที่ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการนะครับเพราะดูเหมือนมีพฤติกรรมหลบหนี ส่วนผู้ที่สัมผัสผู้ที่มีความเสี่ยงขณะนี้อยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม ประการต่อไปก็มีการยกระดับการเฝ้าระวังโดยเฉพาะคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คลินิกอื่นๆที่อาจจะพบผู้สงสัยก็จะได้รับการตรวจ ถ้าแพทย์สงสัยก็จะรับการตรวจวินิจฉัยต่อไปนะครับส่วนพี่น้องประชาชนก็ดำเนินการใช้ชีวิตตามปกตินะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพฤติกรรมแบบ พวกเราเราท่านไม่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคฝีดาษวานรครับก็ขออนุญาตสรุปเบื้องต้นครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านอธิบดีก็ได้ ชี้แจงชัดเจนนะคะว่าโรคฝีดาษวานรไม่ได้เป็นโรคที่ติดต่อกันได้ง่ายๆนะคะต้องมีการสัมผัส ผู้ป่วยที่มีตุ่มนะคะที่ผิวหนัง ในระยะที่มีอาการ ทั้งจาก ช่วงที่มีไข้มี ตุ่มขึ้นนะคะต้องสัมผัสใกล้ชิดนะคะถึงจะติดนะคะใช้ชีวิตปกติเนี่ยก็ถือว่าความเสี่ยงเท่ากับศูนย์นะคะก็มีคำถามจากสื่อมวลชนนะคะว่า พื้นที่จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้คือจังหวัดใดบ้างคะ
คิดว่าคงไม่ต้องระบุจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับผมก็จะว่า ทุกจังหวัดก็ควรจะมีความตื่นตัวนะครับอย่างที่ได้นำเรียนนะครับใน การเฝ้าระวังสถานพยาบาลเพราะส่วนใหญ่ผู้ป่วยเวลามีตุ่มมีอะไรขึ้นเนี่ยก็จะไปที่โรงพยาบาล เราก็จะให้ทุกสถานพยาบาลเนี่ยได้มีความตื่นตัว แล้วก็ตรวจสอบคนที่มีตุ่มสงสัยมีประวัติเสี่ยงเข้าได้นะครับเพื่อให้การดูแลต่อไป ส่วนจังหวัดภูเก็ตก็จะเป็นจังหวัดที่เรา จะคัดกรองเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับซึ่งที่ผ่านมาเบื้องต้นก็ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากนะครับก็คิดว่ามาตรการต่างๆเนี่ยนะก็จะน่าจะเหมาะสมกับสถานการณ์ อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของ การป้องกันการติดเชื้อจากต่างประเทศก็คงนำเรียนว่าการเดินทางเข้าออกช่องทางระหว่างประเทศเนี่ยมีกฎมีระเบียบปฏิบัติของระดับนานาชาติก็คงต้องอาศัยความร่วมมือของหลายหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศก็คือต้นทางนะครับที่ต้องคอยดูว่าประเทศต้นทางเนี่ยมีการระบาดอะไรมากน้อยแค่ไหนอันที่สองก็คือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับแน่นอนครับ ตรวจคนเข้าเมืองก็จะเป็นด่านเบื้องต้นแล้วก็อันที่3ก็คือด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ อันที่4ก็จะเป็นกระทรวงคมนาคมในฐานะเจ้าของช่องทางเพราะช่องทางเข้าประเทศก็มีทั้งทางบกทางเรือทางอากาศนะครับแล้วก็มีระเบียบปฏิบัติซึ่งขณะนี้ทุกหน่วยงานก็ได้รับทราบเรื่องนี้แล้วก็มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบระบบวิธีการดำเนินการแล้วก็คงไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะครับขอบคุณครับ
ค่ะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ฝีดาษวานรในเด็กเล็กมีความอันตรายหรือรุนแรงหรือไม่นะคะและมีการป้องกันอย่างไรค่ะ
ครับ โรคนี้ ตามข้อมูลที่เราทราบปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ที่กำลังระบาดที่เรียกว่าสายพันธุ์เวสต์แอฟริกาความรุนแรงของโรคเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตมีไม่มากนะครับ อย่างไรก็ตามครับในทุกโรคโดยเฉพาะโรคติดเชื้อโรคติดต่อกลุ่มเปราะบางที่เวลาติดเชื้อแล้วส่วนใหญ่จะมีอาการรุนแรงก็จะได้แก่เด็กเล็ก นะครับผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่พยายามจะต้อง หลีกเลี่ยงไม่ให้สัมผัสกับผู้ป่วยอย่างไรก็ตามครับ ในรอบนี้ของการระบาดทั่วโลกเนี่ยข้อมูลก็ชัดเจนนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย อยู่ในช่วง อายุวัยกลางคนหรือวัยรุ่น นะครับเด็กเล็กนี่จะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะครับโอกาสติดเนี่ยค่อนข้างน้อยอย่างไรก็ตามครับก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็หลีกเลี่ยง อย่าให้คนที่มีตุ่มมีอะไรเนี่ยไปสัมผัสใกล้ชิดกับเด็กนะครับอันนั้นก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิต ตามสุขอนามัยที่มีล้างมือบ่อยๆก็จะเป็นมาตรการหนึ่งนะครับส่วนผู้ป่วย ก็ไม่ควรจะไปสัมผัสกับคนที่มีตุ่มมีหนองอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับก็คงว่าไม่น่าจะต้องกังวลเกินไปครับขอบคุณครับ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดี กรมควบคุมโรคนะคะท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะวันนี้ที่ได้มาอัปเดตสถานการณ์โรคฝีดาษวานรนะคะให้พี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนทุกท่านทราบนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรายงานสถานการณ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับคำแนะนำ ให้ประชาชนในการป้องกันโรคฝีดาษวานรนะคะก็การติดเชื้อโรคฝีดาษวานรติดได้จากการสัมผัสโดยตรงกับตุ่มผื่นที่ผิวหนังนะคะดังนั้นก็ขอให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการสงสัยก็คือผู้ป่วยที่มีผื่นหรือว่าตุ่มน้ำใสตุ่มหนองนะคะรวมถึงมาตรการ Universal Prevention นอกเหนือจาก จะป้องกันโรคฝีดาษวานรได้แล้วก็ยังป้องกันโรคโควิด -19 ได้ด้วยนะคะ และหากพบอาการต้องสงสัยสามารถขอเข้ารับการตรวจวินิจฉัยการรักษา ได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการแถลงสถานการณ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ